หมอเหรียญทองขอซื้อหมุดที่สอง เผยเหตุไม่ระดมพล เพราะเลี่ยงเผชิญหน้า จากเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายน กลุ่มผู้ชุมนุมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้ทำการปักหมุดลงพื้นปูนในพื้นที่ท้องสนามหลวง โดยมีผู้แต่งกายคล้ายพราหมณ์ร่วมทำพิธีกรรม พร้อมให้กล่าวคำสาปแช่งพร้อมกันว่า หากใครถอนหมุดนี้ ขอให้พบแต่ความวิบัติฉิบหาย เสื่อมลาภ เสื่อมยศ ก่อนนัดชุมนุมอีกครั้ง วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หน้าสภาผู้แทนราษฎรนั้น ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสองนาฬิกาสองนาที พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก เหรียญทองแน่นหนา ระบุว่า หลังจากถอนหมุดสามนิ้วจากสนามหลวง เพื่อใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดีแล้ว ผมขอซื้อในราคาสามสลึง ให้ราคาไม่เต็มบาท หมุดสามสลึง เพื่อนำไปติดตั้งบนฝาส้วมแคมป์คนงานก่อสร้างครับ และในเวลา สิบสามนาฬิกาสองนาทีได้โพสต์ข้อความอีกครั้ง ระบุว่า เหตุผลที่ผมไม่ระดมพล หนึ่ง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กำลังนำพาประเทศไปได้ดี และจะมีความเจริญก้าวหน้าในอนาคตอันใกล้ ทั้งยังเป็นพื้นฐานความเจริญก้าวหน้าของชาติในระยะยาว ดังนั้น หากผมปลุกระดมจะเกิดสถานการณ์เผชิญหน้า และเกิดมิกสัญญีต่อกันทันที ประเทศชาติจะเสียหาย และประเทศจะพ่ายแพ้ ดังที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเคยตรัสไว้เมื่อพ.ศ. สามห้า สอง สถานการณ์การชุมนุม ม็อบล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์จะแสดงตัวตนธาตุแท้ออกมาเรื่อยๆ โดยไม่ต้องสืบหาอีกแล้ว ประชาชนได้เห็นตัวตนชัดเจน ทั้งแกนนำ พรรคการเมือง นักการเมือง กลุ่มทุน ผู้สนับสนุนทุนและทรัพย์ ภาครัฐสามารถจัดการได้ด้วยกระบวนการทางกฎหมาย ถึงแม้จะไม่รวดเร็วทันใจพระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดีก็ตาม แต่จะเป็นการจัดการที่สถาวรมั่งคั่ง โดยประเทศชาติได้รับผลกระทบน้อยที่สุด โดยเฉพาะผลกระทบจากการแทรกแซงจากภายนอกประเทศที่ต้องการแทรกแซงไทยหากเกิดสถานการณ์มิกสัญญีในไทย สาม สถานการณ์นี้ขบวนการสามานนี้จะยกระดับขึ้นเรื่อยๆ หากยังไม่เกิดสถานการณ์เผชิญหน้า ขบวนการเหล่านี้ก็จะแสดงความต่ำทรามสามานให้เป็นที่ประจักษ์ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์และภาครัฐไม่เคยคุกคามประชาชน ดังข้อกล่าวหาให้ร้ายบิดเบือน จากขบวนการอันประกอบด้วยผู้บงการ แกนนำ ภาคการเมือง นักการเมือง และแนวร่วม การคุกคามพระมหากษัตริย์ต่างหากที่ปรากฏให้เห็นจนเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนภาคการเมืองและนักการเมืองที่สนับสนุนขบวนการสามานจะเริ่มทยอยถอนตัวรักษาระยะห่างกับแกนนำมากขึ้นเป็นลำดับขบวนการสามานจะเริ่มขาดความเป็นเอกภาพสถานการณ์ในเดือนตุลาคมหกสามจะสามานยิ่งกว่าสิบเก้ากันยายนหกสามนี้แต่หากไม่เกิดการเผชิญหน้าแล้วสถานการณ์นับจากนี้ก็เป็นสถานการณ์ของม็อบคนบ้าที่ผมขอเรียกว่าม็อบสามสลึงพระสกนิกรผู้จงรักภักดีต้องเตือนสติตนเองว่าอย่าไปทะเลาะอย่าไปตีอย่าไปทำร้ายคนบ้าดูสารรูปแกนนำก็พอวิเคราะห์ได้ว่าเป็นกลุ่มคนมีปัญหาทางบ้านหรือทางสังคมมีปมด้อยต้องการให้สังคมยอมรับเท่านั้น พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาระบุ อดีตอาจารย์มธ.เผยกลุ่มผู้ชุมนุมเพียงต้องการล้มสถาบันแขวะแกนนำออร่ายังห่างชั้นทำได้แค่สะสมคดีต่อ ดร.สุวินัยพรนวลัยประธานยุทธศาสตร์วิชาการสถาบันทิศทางไทยอดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เผยว่าตนเองเดาถูกกลุ่มผู้ชุมนุมสิบเก้ากันยายนต้องการเพียงล้มสถาบันด้านแกนนำบารมียังไม่ถึงมือยังห่างชั้นทำได้เพียงสะสมคดีความต่อไป วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีผู้จัดการออนไลน์รายงานว่าจากเหตุการณ์กลุ่มผู้ชุมนุมธรรมศาสตร์และการชุมนุมปักหมุดลงพื้นปูนในพื้นที่ท้องสนามหลวงโดยมีผู้แต่งกายคล้ายพราหมณ์ร่วมทำพิธีกรรมพร้อมให้กล่าวคำสาปแช่งพร้อมกันว่าหากใครถอนหมุดนี้ขอให้พบแต่ความวิบัติฉิบหายเสื่อมลาภเสื่อมยศจากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนขบวนไปหน้าพระบรมมหาราชวังเพื่อยื่นหนังสือกับพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อเรียกร้องสามข้อและสิบข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันและได้ประกาศสลายการชุมนุมที่สนามหลวงหลังยื่นหนังสือยุทธศาสตร์สามข้อและข้อเรียกร้องสิบประการในการปฏิรูปสถาบันให้แก่ประธานองคมนตรีนัดประชุมอีกครั้ง ยี่สิบสี่ กันยายนหน้าสภาผู้แทนราษฎร อย่างไรก็ตามวันนี้คือวันที่ ยี่สิบ กันยายน ดร.สุวินัยพรนวลัยประธานยุทธศาสตร์วิชาการสถาบันทิศทางไทยอดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กสุวินัยพรนวลัยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับจุดประสงค์ของการชุมนุมในครั้งนี้แท้จริงแล้วเพียงต้องการล้มสถาบันโดยได้ระบุข้อความว่า ผมคิดว่าผมน่าจะฟันธงล่วงหน้าถูกต้องสองเรื่องเกี่ยวกับม็อบวันที่ สิบเก้า กันยายนคือ หนึ่ง ไม่มีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นในคืนวันที่ สิบเก้า ตามที่โหมวิตกกังวลกันก่อนหน้านี้ สอง นี่เป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ว่าไม่เอาเจ้าของพวกแกนนำม็อบที่เป็นกลุ่มปลดแอก ม็อบมาจริงๆเมื่อวานนี้ให้เต็มที่สุดๆคือ ห้าหมื่น คนเท่านั้นตามการประเมินก่อนหน้าของฝ่ายความมั่นคงไม่ใช่ สองแสน คนอย่างที่แกนนำบนเวทีกล่าวอ้างจริงๆแล้วต่อให้มาเป็นแสนคนจริงก็ต้องถามกลับไปว่าแล้วยังไงผมเคยบอกไปตั้งแต่เกิดม็อบ สิบ สิงหาคมแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นตลกร้ายตั้งแต่แรกๆผมได้เคยชี้ไปแล้วด้วยว่าคนรุ่นใหม่ที่หมกมุ่นกับการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า ของคณะราษฎรไม่มีทางนำพาประเทศไปสู่อนาคตแห่งยุคดัสซิซึมของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้มีแต่พาเข้ารกเข้าพงเท่านั้น วันนี้ผมจึงคิดว่าไม่น่าจะมีเรื่องร้ายแรงใดๆเกิดขึ้นเช่นกันม็อบปลดแอกน่าจะจัดชุมนุมเชิงสัญลักษณ์อีกครั้งในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ส่วนพวกแกนนำกลุ่มคนปลดแอกที่ออร่าสู้แกนนำพันธมิตรแกนนำนปชและแกนนำกปปสไม่ได้แบบห่างชั้นกันมากเลยคงสะสมคดีอาญาต่อไปเหมือนพวกรุ่นพี่ก่อนหน้าดอกเตอร์สุวินัยระบุ ศรีสุวรรณชี้ปักหมุดสอบผิดพรบอาจมีโทษถึงสิบปีปรับหนึ่งล้านบาท ให้บรรจบที่เรือนจำศรีสุวรรณชี้ฝังหมุดส่งเดชผิดพระราชบัญญัติโบราณสถานอาจมีโทษถึงสิบปีปรับหนึ่งล้านบาท วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีผู้จัดการออนไลน์รายงานว่านายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยออกมาเตือนกลุ่มผู้ชุมนุม สิบเก้า กันยายนหลังมีการชุมนุมในพื้นที่สนามหลวงและมีการฝังหมุดลงบนพื้นพบว่าอาจมีความผิดตามพระราชบัญญัติโบราณสถานมีโทษสูงสุดจำไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท จากเหตุการณ์กลุ่มผู้ชุมนุมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้ทำการปักหมุดคณะราษฎรหมุดที่สองลงพื้นปูนโดยมีผู้แต่งตัวคล้ายพราหมณ์ร่วมทำพิธีกรรมพร้อมให้กล่าวคำสาปแช่งพร้อมกันว่าหากใครถอนหมุดนี้ขอให้พบแต่ความวิบัติฉิบหายเสื่อมลาภเสื่อมยศ อย่างไรก็ตามวันนี้คือวันที่ ยี่สิบ กันยายน นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวศรีสุวรรณจันยาถึงกลุ่มผู้ชุมนุมที่ทำการปักหมุดคณะราษฎรหมุดที่สองลงบนท้องสนามหลวงว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติโบราณสถานมาตรา สาม สิบสอง ที่ระบุว่าผู้ใดบุกรุกโบราณสถานหรือทำให้เสียหายให้เสื่อมค่าหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งโบราณสถานต้องระวังโทษจำไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน เจ็ดแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้ากระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำต่อโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วผู้กระทำต้องระวังโทษจำไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ